สายกินไม่ต้องห่วง จะหมูย่างเกาหลี หมูปิ้ง หมูกระทะ หมูหัน หมูชาบู หมูกรอบ หมูสามชั้น และสารพัดหมูก็เอาอยู่ด้วย Balance F Fiber Detox ขับสารพิษสะสม สร้างภูมิคุ้มกัน ลดพุง ลดน้ำหนัก ถ่ายง่าย แก้ท้องผูก ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.รีวิวจากผู้ใช้จริงทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นดีท็อกที่แซมชอบมากหนึ่งคือทานแล้วนะคะ ไม่ปวดบิดนะคะทำให้เราขับถ่ายนั้นแบบว่าคล่องขึ้นแล้วก็สบายนะคะ
ตัวนี้จะช่วยเรื่องพุงยุบขับถ่ายดี ตัวนี้จะช่วยล้างสารพิษในลำไส้สามารถขับออกมาได้ทางเหงื่อได้เลย ทานง่ายเพียงชงละลายน้ำก่อนนอนแบบนี้เลยนะคะ
พอเราถ่ายไปปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าพุงเรายุบลง
รู้สึกว่าของที่เรากินไปเมื่อคืนเนี่ยออกไปหมดเลยละค่ะทุกคน และผิวพรรณก็ยังสดใสขึ้นอีกด้วยนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง